สวัสดีครับคุณณรงค์ครับสวัสดีพี่ไพศาลครับสวัสดีท่านฟังท่านผู้ชมครับผมดัชนีตลาดทรัพย์ติดลบไป ยี่สิบจุดสามหก จุดครับ หนึ่งสามเจ็ดเก้าจุดแปดสี่ ลงไปต่ำสุดที่ หนึ่งสามเจ็ดแปด นะครับปิดใกล้โล หนึ่งสามเจ็ดเก้าจุดแปดห้า นะครับติดลบไป ยี่สิบจุดสามหก จุดนะครับปริมาณการซื้อขาย สามหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบสอง ล้าน อ่าราคาดัชนีนั้นสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งสามเก้าเก้าจุดสามห้า ฮะกลุ่มการเทรดนั้น ฟอเรนขาย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ล้าน สถาบันขาย หนึ่งร้อยหกสิบแปด บล.ขาย สองร้อยแปดสิบสาม รายย่อยซื้อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ล้านนะ เอ่อ โอ้โหคือเก็บของ เก็บหุ้นฮะ อ่าก็มีเรื่องสามเรื่องเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของอ่าการ ขายลงมาในแง่ของตัว แอล ที เอฟ นะฮะเห็นผมอ่านข่าวว่า แอล ที เอฟ เป็นผู้ ล็อตใหญ่ของ แอล ที เอฟ เจ็ด ปีนะก็ล็อตนี้ขายลงมานะครับแล้วก็อันที่สองนั้นก็หุ้นที่ลงนั้นเป็นหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ประกอบด้วยตัวเดลต้านะครับเป็น lead ลง เค ซี อี แล้วก็ฮานา กลุ่มที่สามเป็นกลุ่มของกราฟฮะกราฟลงมาสองบาทเจ็ดสิบห้าตังค์ลงไป สี่เปอร์เซ็นต์ อินทัชลงไป สามเปอร์เซ็นต์ สามบาทยี่สิบห้าสตางค์ ตัวอีกตัวหนึ่งคือตัว Advance ลงไปสองบาทลงไปจุดเจ็ดศูนย์นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยตัวอื่นๆนั้น จะมีอีกตัวหนึ่งที่ลงหนักก็คือ ซี พี เอ เอ็กซ์ ที นะครับลบไปบาทยี่สิบห้าตังค์ลบไป สี่จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ตลาดลงเนี่ย ในตลาดของตัวฮ่องกงในตัวของจีนนะลงมาจีนนั้นลงมา แปดสิบเก้า จุดในขณะที่ฮ่องกงลงไป สี่ร้อยสามสิบเก้า ในญี่ปุ่นนั้น ปิดนะครับแล้วก็ไต้หวันลงไป สองร้อยสาม จุดก็เป็นลักษณะของการอ่อนตัวงาน research ของทาง เอ เอส แอล มองดัชนีณช่วงบ่ายเนี่ยนะครับให้ดัชนีวางตำแหน่งไว้ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เอาไม่อยู่ นะครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ เอ่อเงื่อนไขของตัว Index นั้นทางงาน research ออกงานมาว่าตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงแรงเป็นเพราะว่าแรงขายของ กัฟกับเดลต้าเป็นหลักหลังจากที่ประกาศเก็บภาษีบริษัท บริษัทข้ามชาติขั้นต่ำ อย่างน้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีผลตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม หกแปด ประเด็นต่างๆประเทศจีนให้ความเชื่อมั่นว่า จี ดี พี ของจีนนั้นปี หกเจ็ด จะขยายตัวเป็นไปตามเป้าหมาย ห้าเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าปี หกแปด นั้นจะเติบโตใกล้เคียงนะฮะส่วนในแง่ของตัว พี พี เอ็ม ไอ ของจีนนั้น จะอยู่ระดับเหนือกว่า ห้าสิบ นะต่อต่อกัน สาม เดือน อย่างไรก็ตามยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ทาง เอส แอล มองนะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางสหรัฐอเมริกาเนี่ย นะเขาจะจับตาโดนัลด์ทรัมป์ ที่จะเข้าวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกแปด นะว่าจะมีอะไรออกมาอย่างต่อเนื่องนะก็เลยทำให้ตลาดนั้น จะมีประเด็นที่การเมืองที่สำคัญคือปัญหาของไทยกับกัมพูชายังเป็นประเด็นของการที่มาอย่างต่อเนื่องนั่นหมายถึงว่าตลาดหุ้นไทยปกคลุมด้วย บรรยากาศไม่ค่อยดีนะครับขณะนี้ในในยุโรปนะครับในเยอรมันนั้นติดลบไป สามสิบสาม จุดครับฝรั่งเศสติดลบ ขอประทานโทษเยอรมันบวก สามสิบสาม จุดในฝรั่งเศสลบ ยี่สิบแปด ในอังกฤษบวก หกสิบ แล้วก็อิตาลีลบไป ยี่สิบห้า จุดในขณะที่ดาวโจนส์ล่วงหน้า บวกมา สองร้อยหกสิบเก้า จุดนะครับก็เป็นลักษณะของการแกว่งนะฮะในขณะที่ราคาทองนั้นเนื่องจากมีความไม่แน่ใจมีความไม่มั่นใจนะฮะทำให้ทองนั้นขยับขึ้นมาเล่นที่ สองหกสามเก้า นะครับบวกมา สิบห้า เหรียญในขณะที่ราคาน้ำมันยังเป็นลักษณะของการปรับตัวในทิศทางที่อ่อนตัวอยู่นะครับก็พรุ่งนี้ดูแนวโน้มแล้วดัชนีนั้นคงไปทดสอบจุดรับนะครับในแง่ของ น้ำมันจริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของตัวเบนซ์เองขึ้นมาถึง เจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับแล้วก็ ดับเบิลยู ที ไอ ขึ้นมา เจ็ดสิบสอง เหรียญนะครับค่าเงินบาทณขณะนี้อยู่ที่ ยู เอส ต่อบาทนั้นแข็งค่าขึ้น สามสิบสี่จุดสองห้า ค่าบาทนะครับเพราะฉะนั้นตัวดัชนีของไทยเนี่ยนะครับในแง่ของตัวเส้นเด็กเนี่ย สามหนึ่งสามหกศูนย์ที่งานรีเสิร์ชออกมาเนี่ยก็คงพอจะรับเอาอยู่นะครับเพราะคงไม่ต่ำไปถึงระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ก็แนวต้านตัวบนเนี่ยที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับยังเป็นแนวต้านที่ที่ยังต้องพิสูจน์ว่าจะสามารถไปได้หรือเปล่าพรุ่งนี้ตลาดยังบางอยู่ครับ ยังเป็นวันหยุดวันนี้ปริมาณการขาย สามหมื่นหกพัน พรุ่งนี้ก็อยู่ราวนี้ฮะแล้วก็การเทรดของตัวหุ้นนะวันนี้ตัวหุ้นที่ลงหนักๆตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงปิดตลาดนั้นเป็นหุ้นเดลต้ากับกราฟนะครับแคลคอมแคลคอมเนี่ยลงมานะครับแล้วก็สามารถที่จะยืนกลับไปได้ที่ เก้าบาทแปดสิบห้า ตังค์ลงไป ยี่สิบห้า ตังค์นะครับในขณะที่ตัวของ Intouch Advance นะครับพรุ่งนี้ลองจับตาดูครับในแง่ของตัวการแกว่งของราคานะครับว่าจะมีแนวโน้มอย่างไรบ้างแต่เนื่องจากราคาน้ำมันปรับในทางที่เพิ่มขึ้นนะครับทำให้ตัวของพิเทพตัวของปตท ตัวของบางจากพรุ่งนี้น่าจะได้รับผลพวงค่อนข้างดีสำหรับตัว หุ้นสามตัวนี้นะครับลองจับตาดูไทยออยล์ยังมีเรื่องที่มีปัญหาคาราคาซังอยู่นะครับไทยออยล์ยังมีเรื่องปัญหาคาราคาซังอยู่บางจากดูเด่นกว่าตัวไทยออยล์นะครับแล้วก็ตัวปตทกับตัวพิเทพพิเทพค่อนข้างที่จะแข็งแรงวันนี้ฮะเป็นตัวที่ช่วยตลาดในขณะเดียวกันเนี่ย ตัว พี ที ที จี ซี วันนี้พี่เทพบวกโอ้พี่เทพบวกถึงห้าบาทห้าสิบตังค์นะฮะบวกขึ้นไปถึง สี่เปอร์เซ็นต์ หุ้นที่บวกวันนี้เนี่ยขึ้นที่มากคือพี่เทพ สี่เปอร์เซ็นต์ พี ที จี ซี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่บวกเยอะนะฮะ ไอ ที ซี บวก สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ไอ วี แอล บวก สองเปอร์เซ็นต์ ครับ อี เอ นะครับบวกมาสิบสองตังค์บวก สามเปอร์เซ็นต์ ครับพรุ่งนี้ลองตามดูอีกทีนะครับ วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์